สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 17 มกราคม 2566 นะครับ เมื่อวานนี้นะครับตลาดอาจจะไม่ได้มีวอลุ่มอะไรมากมายนักนะครับโดยเฉพาะในช่วงของตลาดอเมริกาเนาะนอกจากว่าเป็นวันหยุดของอเมริกานั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยคาดว่าวอลุ่มในตลาดน่าจะไหลกลับเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความผันผวนเนี่ยอาจจะมากกว่าช่วงเมื่อวานนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูข่าวสารในตารางกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างผมบอกเลยว่าวันนี้ข่าวในตารางค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ <coughs> มีหลายตัวด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะ US ดอลลาร์อย่างเดียวนะครับเริ่มกันที่ตอนเช้าเลยนะครับมีการประกาศออกมาแล้วนะสำหรับดัชนี GDP ของจีนนะครับเป็นแบบปีต่อปีนะก็ต้องถือว่าGDP ของจีนเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับอยู่ที่ 2.9% นะครับซึ่งมากกว่าครั้งก่อนแล้วก็ ซึ่งมากกว่าคาดการณ์นะครับแต่ว่าก็น้อยกว่าครั้งก่อนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะถือว่าเป็นสัญญาณที่เรียกว่าเริ่มดีขึ้นนะครับหลังจากที่จีนกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งนะครับแล้วก็มีนโยบายให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยได้เดินทางออกนอกประเทศนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวชาติอื่นๆนะครับได้เดินทางเข้าไปในประเทศด้วยเพื่อที่จะกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ดีขึ้นนะครับส่วนดัชนี การผลิตภาคอุตสาหกรรมของจีนนะครับก็ปรับตัวดีกว่าคาดการณ์นะครับอันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากกว่าครั้งก่อนนะครับแต่ว่า ก็มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะส่งผลดีต่อหลายๆคู่สกุลเงินนะครับโดยเฉพาะตัวออสเตรเลียดอลลาร์นะครับแล้วก็นิวซีแลนด์ดอลลาร์รวมทั้งราคาน้ำมันด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องรอดูกันในค่ำนี้นะว่าราคาน้ำมันจะขานรับข่าวดีของจีนอย่างไรบ้างนะครับส่วนตอนบ่ายนะครับ ตอนบ่ายจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับเกี่ยวกับภาคตลาดแรงงานของทางสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งหลักๆแล้วให้เราติดตามตัวดัชนีรายได้เฉลี่ยบวกโบนัสนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขมันออกมาดีขึ้นนะครับแปลว่า เศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรเนี่ยมีโอกาสที่จะ ปรับตัวแล้วก็ฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับตรงนี้มีโอกาสที่จะทำให้ค่าเงินปอนด์เนี่ยแข็งค่าได้นะครับก็ให้ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยคาดการณ์ออกมาค่อนข้างดีทั้งคู่เลยนะครับส่วนช่วง 2 โมงเช่นกันนะครับจะมีการประกาศตัวเลข CPI ของ Eurozone นะครับของเยอรมันนะครับต้องขออภัยด้วยของเยอรมันเนี่ยโดยเฉพาะว่าเยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดใน Eurozone เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงว่าภาพรวมนะครับแล้วก็โอกาสที่ CPI ของยูโรเองที่จะออกมาในสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีโอกาสจะออกมาในทิศทางไหนนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ย คาดการเอาไว้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะยังคงไม่ลดลงสำหรับเยอรมนีนะครับอยู่ที่ 8.6% แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ตัวเลขออกมาต่ำกว่า 8.6% แบบนี้นะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับตัวเลขเงินเฟ้อที่มันลดลงแล้วก็อาจจะทำให้สกุลเงินยูโรเนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับก็ระมัดระวังกันไปด้วยนะครับช่วงบ่าย 2 โมงเย็นนะครับแล้วก็ช่วง 5 โมงเย็นเป็นของความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมนีอีกนะครับนะส่วน ค่ำวันนี้นะครับ มีการประกาศตัวเลข CPI นะครับสัปดาห์นี้ CPI ค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยที่แคนาดาเนี่ยจะประกาศตัวเลข Core CPI ช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้ตัวเลข CPI ของแคนาดาเนี่ยเริ่มที่จะ ปรับลดลงแล้วนะครับจากครั้งก่อนเรียกว่าเงินเฟ้อลดแต่ว่ายังลดไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าครั้งนี้เนี่ยเกิดว่ามันลดลงจากครั้งก่อนในจำนวนที่ค่อนข้างเยอะตรงนี้อาจจะทำให้แคนาดาดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าได้นะครับก็ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกที่ดีเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราต้องลองดูอีกทีนะตั้งแต่บ่ายวันนี้จนถึงค่ำวันนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนประเด็นที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ อันนี้นะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะผมก็ไปหาเพิ่มเติมมาให้นะครับก็มองว่าสาเหตุที่ดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนค่าตั้งแต่ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนอกจากการที่เฟด นะครับมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียง 0.25% ในการประชุมครั้งหน้าแล้วการเปิดประเทศของจีนก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเช่นกันนะครับเพราะว่าการเปิดประเทศของจีนเนี่ยมันทำให้ความน่าดึงดูดใจของ US ดอลลาร์เนี่ยมันลดน้อยลงนะครับส่วนตัวที่น่าดึงดูดใจมากขึ้นสำหรับนักลงทุนเนี่ยก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่มันค่อนข้างมีความเสี่ยงนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียดอลลาร์นิวซีแลนด์ดอลลาร์ EU นะครับEUR GBP นะครับอันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ความแข็งแกร่งของ US ดอลลาร์เนี่ยมันปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าก็ยังคงจะต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามันไม่ใช่ว่า US ดอลลาร์จะอ่อนได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจของสหรัฐเองก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่าพยายามติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับจะทำให้เราเทรดโดยที่ความเสี่ยงลดน้อยลงมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนอีกข่าวสารหนึ่งนะครับอันนี้เป็น Morgan Stanley นะครับเขาต้องบอกว่าเขาปรับคาดการณ์ ความแข็งแกร่งของดัชนี US Index นะครับจากครั้งก่อนเนี่ย ในปีนี้เขามองว่า ราคาเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ104นะครับแต่ว่าหลังจากที่มันมีปัจจัยต่างๆเข้ามาในตลาดเนี่ยนะครับทำให้เขาปรับคาดการณ์ว่า US ดอลลาร์เนี่ย มีโอกาสที่จะลดความแข็งแกร่งลงมาเหลือเพียง 98 ในปีนี้นะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะถ้าลงมาเหลือ 98 จริงๆนะเพราะว่าต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้โอ้เรียกว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ105 กว่าๆนะครับนะ105 กว่าๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องระมัดระวังนะครับขออภัยครับ115นะครับผมดูผิด115 กว่าๆอาจจะต้องระมัดระวังการปรับตัวแข็งค่าขึ้นของ US ดอลลาร์ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในทางเทคนิคนะครับก็ใกล้ถึงโลเดิมแล้วนั่นเองนะครับส่วนตัวอื่นที่น่าสนใจนะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับมีการทำ new high ขึ้นในช่วงเช้าเมื่อวานก่อนที่จะปรับตัวร่วงลงมานะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปเมื่อวานนี้นะครับมันมีสัญญาณการกลับตัวรวมถึงแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญอยู่นะครับก็ตอนนี้แนวรับสำคัญอยู่ที่ราคาประมาณ 1,903.26 นะครับใครที่จะหาจังหวะเทรดวันนี้ก็ ลองดู Dollar Index เปรียบเทียบไปด้วยได้เลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับราคาน้ำมันนะครับเมื่อเช้านี้ก็ปรับตัว สูงค่าขึ้นนะครับจาก ข่าวดีของทางจีนที่ผมบอกไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับในทางเทคนิคนะถ้าจะเอาชัวร์ๆนะครับก็แนะนำว่าให้รอ break trend line เส้นนี้ก่อนนะครับถึงจะเป็นการ confirm ได้ว่าราคามีโอกาสจะปรับตัวสูงขึ้นจริงๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าสามารถทะลุผ่านราคา 81.600 ตรงนี้ไปได้เนี่ย WTI ฝั่ง buy จะได้เปรียบกว่านั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ข่าวสารค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมนะครับอย่าลืม Money Management กันดีๆแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอบคุณครับ